ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ตึง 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 ท่านผู้การและคุณโปรดทราบ โอ้ ไม่ใช่แล้วแหละ โอ้ย นะ โพด สรุปยอดรวมโดยประมาณครับนะ ผลงานของไอ้หนุ่มหน้ามนคนสีแซมเลยครับ จะประมาณไหน มาดู มาดู นักเรียนดูหำครู โอเคนะครับ เราจะสรุปยอดโดยประมาณคร่าวๆนะครับนะ โอ้ย <laughs> ได้อยู่ครับ ได้อยู่ พอได้แก้ โอ้ ไม่ใช่ดิ พอได้กินครับนะ โอ้ย โพดโพ พอจะมาแก้นะเจ้านี่ แก้ครับ ผมมาแก้ครับ แก้เสีย แก้ปลา แก้ของ แก้ แก้ปุ๊บ แก้หมด ไม่แก้เดี๋ยวคือแก้ตัวครับนะ บ้า โอเคนะครับ ผู้บ่าวมาแก้ ไม่ใช่นะ ผมเปลี่ยนฉายาของแล้ว ลูบกันเล่าหากินกับหมานก็สี่กับย่างแซ่บกัน พอได้ ได้อยู่ ได้อยู่ จะเทให้ดูนะครับ สรุปยอดโดยประมาณนะครับ นี่คือผลพวง ไม่ใช่ผลงานนะครับ โอ้ยนะ บอกไปเรียนนะเจ้านี่ อันนี้ครับนะ ไทยมาฝากพี่ฝากน้องลุงป้าน้าอาคือเก่า เอาโอเคนะครับ สรุปยอดรวมโดยประมาณครับ อ้าย นี่จะเป็นเหยื่อใส้เดือนดินนะครับเนาะ ประเภทไส้เดือนหายากยิ่งกว่าหาเมียอีกครับเนาะ ประเภทหาเมียถ้ารัฐบาลไม่แจกผมคงไม่ได้แล้วแหละ ฝากหน่อยครับเนาะ ฝากรัฐบาลงวดหน้าครับ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีพวกนั้นละ นี่ครับ ถ้าเป็นไปได้แจกเมียหน่อย อย่าแจกแต่เงินหลาย เงินก็พอมีอยู่ แจกเมียมันนะครับนะ เมียผ่อนก็ได้ จัดมันเลยครับนะ ผมประชาชนหนึ่งคนที่เสียภาษีนะครับนะ รัฐบาลกินภาษีของประชาชนนะครับ รบกวนหน่อย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงไหนก็ไม่รู้อะ สมัยหน้า แจกเมียหน่อย เมียเช่า เมียอะไรก็ได้หมดครับ ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> โอเคนะครับ หยอกครับ หยอก อันนี้ก็จะมี โอ้ นี่ก็เขาเรียกว่าได้อยู่นะครับเนาะ ปลาเข็งแหยดแหยดเยี่ยวนะครับนะ โอ้ยนะ ปลาช่อนนา ปลาช่อนนามีเกล็ดมาที่นี่ครับ แต่ปลาช่อนนาไม่มีเกล็ดมากับผม <laughs> ปลาดุกก็ได้อยู่ครับเนาะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย นี่คือถามจากผู้บ่าว ไม่ใช่ผู้บ่าวมาแก่ดิ ไอ้หนุ่มเสียงแหบสี่บึกอย่างแซ่บประจำหมู่บ้านนะ ปลาอะไรเกิดมาแล้วแก่เลย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อินสตาแกรม เฟซบุ๊ก โอ้ ไม่ใช่แล้วแหละ เฉลยเลยนะครับ เสียเวลา ปลาดุกครับ เกิดมาแล้วแก่เลย เพราะมันมีหนวดเก่า สวัสดีผีจกหัวครับนะ โอ้ ไม่ใช่ดิ สวัสดีผีเลียหอม ผมเลียหืม